เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ดิปซี่เห็นประตู
โอ้ประตู ประตู
ดิปซี่เคาะประตูสิ
เออดิปซี่เคาะประตู ดิปซี่เคาะประตู หนึ่ง สอง สาม
แล้วลาล่ากับโพก็เปิดประตูออกมา
เอลดิซี่ เอลพอเอลลาล่า ออกกันนะ
ออกกัน
โอ้
ดิปซี่ ลาล่า และก็โพเดินเข้าประตูไปเลย
ดิปซี่ลาล่าแล้วก็โพเดินเข้าประตูไป
เดินเข้าไปเลย
อืม
ดิปซี่
ลาล่าแล้วก็โพเดินเข้าประตูมาแล้ว
ลาล่า
ดิปซี่ ลาล่า และก็โพปิดประตูด้วย
ดิปซี่ลาล่าแล้วก็โพ
ปิดประตู
ปิดประตูปิดประตูด้วย ปิดประตูบ๊ายบาย
เอโอ โอ้ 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 อะไรอ่ะ อะไรเหรอ
ทิงกี้วิงกี้เห็นประตูแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ประตู ประตู
ทิงกี้วิงกี้เคาะประตูเลย
ทิ ทิงกี้วิงกี้เคาะประตู ทิงกี้วิงกี้เคาะประตู หนึ่ง สอง สาม
และดิปซี่ ลาล่า และก็โพ เปิดประตูออกมา
เอโอทิงกี้วิงกี้
เอโอดิปซี่ เอโอลาล่า เอโอโพ